คนที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อรถในตอนนี้นะครับ เราจะเลือกซื้อรถที่เป็นไฮบริด plug-in hybrid หรือว่าจะเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี จริงๆแล้วรถในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูในการใช้งานและการวางแผนที่จะใช้รถไฟฟ้ากันครับ ซึ่งการจะใช้รถไฟฟ้าแบบไหนก็ต้องดูที่การใช้งานของเราระยะทางที่เดินทางเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในทริปนี้เราจะเดินทางไปบ้านพักที่เขาใหญ่ แล้วก็ย้อนกลับมาทำงานที่กรุงเทพ มีจุดที่จะแวะชาร์จกันด้วย และเพื่อให้ตัดสินใจเลือกได้ง่าย คราวนี้เรามารวมค่าใช้จ่ายในการชาร์จแต่ละแห่งกัน ซึ่งก็จะมีในช่วงระดับราคา on peak ในเวลาปกติ เจ็ดบาทห้าสิบ ไปจนถึงบางแห่งก็จะมีช่วง off peak ที่ถูกกว่าเป็นราคา สี่บาทห้าสิบ ต่อหน่วยอีกด้วย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็มีวิธีง่ายๆครับ ผมเลือกที่จะตัดสินใจใช้ตัวรถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ครับ เราจะไปในเส้นทางการใช้งานแบบไหน ก็จะเลือกตัวรถที่มีระยะทางต่อการชาร์จเป็นแบบนั้นครับ ครั้งนี้ผมจะไปในเส้นทางเขาใหญ่ ก็มีวิธีที่ง่ายเหมือนกันครับ โดยการเลือกเปิดแอปพลิเคชันบางจาก กดวางแผนการเดินทาง เลือกตำแหน่งต้นทาง กดเลือกใช้ตำแหน่งปัจจุบัน จากนั้นเลือกตำแหน่งปลายทางที่เราต้องการที่จะไป นั่นคือสระบุรี เลือกประเภทของสถานีบริการ โดยการกดเลือกสถานีบริการที่มี EV Charger และกดปุ่มนำทางได้เลย ระบบก็จะขึ้นเส้นทาง วางแผนการเดินทาง ตามตำแหน่งที่เราเลือกต้นทางและปลายทางเอาไว้ อ่า แล้วเราก็ได้แล้วสถานีบริการที่มี EV Charger เป็นปั๊มบางจาก B5 Avenue จากนั้นก็กดนำทางได้เลย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อใช้งานกับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ทันที แล้วก็ถึงปั๊มบางจาก B5 Avenue ซึ่งอยู่บนถนนพหลโยธิน ตำบลปากเพียว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี โดยจุดที่เราจอดต้องเลือกว่ามีหัวชาร์จแบบไหน และมีการเปิดให้บริการตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า และสำหรับที่ปั๊มบางจาก B5 Avenue ก็มีจุดให้ผมพักรอระหว่างการชาร์จ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มและอาหารที่หลากหลายภายในอินทนิล ให้ได้ชาร์จความสดชื่นสำหรับผู้ขับขี่ระหว่างการเดินทาง และในการเลือกวางแผนจุดชาร์จ ที่มีการออกแบบดีไซน์เป็นแบบ mini community mall แห่งนี้ ก็ทำให้สามารถที่จะเลือกใช้บริการอื่นๆ ในแบบทุกทิศทั่วไทยรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยว และ EV Charger ภายในปั๊มบางจาก ก็ร่วมกับ Exclusive Partner เพื่อให้ครอบคลุมในทุกเส้นทางในทุกระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และการวางแผนการเดินทางและค้นหาปั๊มบางจากที่มี EV Charger ได้แบบง่ายๆ ก็เพียงแค่มีแอปบางจากติดตัวไว้ อุ่นใจไปกับทุกการเดินทางแน่นอนครับ